สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้มันเหมือนวัดใจกันเลยนะ ตัวเจ็บมันเข้าไป ขนาดถึกๆอย่างโมซาร่าปกติไม่ค่อยเจ็บ ตอนนี้ก็ยังเดี้ยงนะครับ ทีมกำลังเล่นดีอยู่แท้ๆเลย ลุ้นสีแชมป์กลายเป็นมาเจ็บครึ่งค่อนทีมทำให้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะไม่แน่นอนนะครับ เกมมีสิทธิ์จะพลิก แต่นัดล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลแซงกลับมาชนะลูตันได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง มันพิสูจน์ให้เห็นธาตุแท้ของทีมชุดนี้นะครับ พิสูจน์ให้เห็นว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่ไม่ยอมจำนน ไม่ยอมตาย เจ็บได้เจ็บไป เหลือแค่ไหนสู้แค่นั้น เพราะว่ามันสำคัญที่ใจนะครับ โอเค ไม่มีโม ไม่มีนุ่น ไม่มีอาลี ไม่มีโซโบ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าทุกคนมีหัวใจเดียวกัน ถ้ารวมใจกันสู้ ปัญหาหนักแค่ไหนก็หยุดเราไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคลิเวอร์พูลชุดนี้พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าสู้จริงๆ เกมเจอกับลูตันเมื่อคืนนี้ หงส์เนี่ยเหลือตัวจริงแค่ สี่ คนนะครับ ก็คือฟานไดอ่ะเอนโด แมคคาลิสเตอร์ แล้วก็หลุยส์ดิอาสนะโมซาร่ากับดาร์วินนูนเยสไม่มีชื่อในทีมนะครับ พักไปเลยนะตัวสำรองก็เต็มไปด้วยเด็กอะคาเดมี่เด็กเพียบเลย <laughs> นั่งหน้าสลอนเลยมานั่งสำรองเนี่ยนะครึ่งแรก โอเค ตัวที่มีอยู่ลงไปสู้นะครับ มุ่งมั่นสู้หน้าดูนะแต่ว่ามันค่อนข้างจะล้นล้นเพราะว่าเหมือนตั้งใจมากเกินไปนะครับ ค่อนข้างจะเกรงนะครับหลุยส์ดิอาสเนี่ยโอกาสยิงเพียบเลยแต่พลาดหมด นาทีที่ สิบสอง ลูตันชิงขึ้นนำได้ก่อนนะครับ ทาฮิตชองอดีตนักเตะแมนยูยิงติดเซฟควีวินเคเลเฮอร์ แล้วชิโรเซ่ออกเบเน่หม่งซ้ำเข้าไปจ่อๆนะครึ่งแรกลูตันนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลปรับกันใหม่ ใจเย็นๆนะครับ เล่นแบบใจเย็นขึ้น คือบี้หนักเหมือนเดิมแต่ว่านิ่งขึ้น มีสมาธิมากขึ้นนะครับ นาที ห้าสิบหก อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เตะมุมให้เวอร์จิลฟันไดโขกตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะมาแล้วนะครับ พอได้ประตูหงเดินเครื่องต่อเนื่อง นาที ห้าสิบแปด แม็กก้าเปิดอีกทีหนึ่ง คราวนี้โยนให้โคดี้กักโปโขกจ่อๆลิเวอร์พูลแซงนำ สองหนึ่ง นะนาที เจ็ดสิบเอ็ด ลุยส์ดิอาสแก้ตัวนะครับ กระชากเข้าไปยิง ยัดเสาแรกแบบเหนือชั้นเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูอยู่ข้างบนนะครับ พ่อแม่มาดูด้วยในแอนฟิลด์เฮกันสนั่นเลย <laughs> คุณแม่อยู่ข้างหลังคุณพ่อนี่อยู่ฉากหน้าเลยดีใจมากดิอาสยิงได้นะครับลิเวอร์พูลหนีไป สามหนึ่ง แต่ยังไม่พอนะครับ นาที เก้าสิบ นาทีสุดท้ายได้ประตูที่ สี่ นะเจเดนแดนส์กองหน้าดาวรุ่งหัวฟูนะครับ ลงสำรองนะ ลงไปเนี่ยมันเล่นดี เปิดให้โคดี้กักโปนะครับ แต่กักโปโดนสกัด บอลล้นออกมาให้ฮาวิเอเลียตหัวตูมเดียวเข้าไป สี่หนึ่ง เกมขาดลอยเลยนะครับลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มสำคัญ เกมนี้ฮาวิเอเลียตกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์โดดเด่นพอๆกันนะครับครึ่งหลังเนี่ยเล่นดีทั้งคู่เลยนะ ลิเวอร์พูลรัวสี่ประตูในสี่สิบห้านาทีหลัง แซงชนะลูตัน สี่หนึ่ง นะครับเป็นการแซงกลับมาชนะนัดที่แปด รวมทุกถ้วยในฤดูกาลนี้ หงหนีแมนซิตี้ไปสี่คะแนนเท่าเดิมและ จะยังเป็นจ่าฝูงต่อ ในสุดสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับยังไม่มีทีมไหนแซงได้นะ เกมเมื่อคืนนี้เยอร์เก้นคล็อปส่งเด็กอะคาเดมี่ลงเล่นในครึ่งหลังสามคน บ๊อบบี้คลาร์กแทนไรอันกราเวนแบกนะครับ เจมส์แมคคอนเนลแทนอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์แล้วก็หัวฟูเจเดนแดนส์แทนหลุยส์ดิอาส แดนส์อายุสิบแปด ลงมาเล่นหน้าเป้านะครับ ลงมาประมาณ สิบนาทีสุดท้ายเนี่ย แววดีเลยไอ้ตัวนี้นะครับเก็บบอลได้มีส่วนกับประตูที่สี่นะครับเจเดนแดนส์เป็น Scouser ครับเป็นเด็กเมืองลิเวอร์พูลเองนะครับ คุณพ่อของเขาเนี่ยก็คือนิวแดนส์เป็นอดีตมิดฟิลด์คริสตัลพาเลสแล้วก็เลสเตอร์ นะ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทรานเมียนะครับ เจเดนแดนส์ ยิงกระจายให้กับหงชุด ยู สิบแปด นะ อนาคตตัวนี้สดใสแน่นอนนะครับจับตาดูนะครับหัวฟูเจเดนแดนส์เนี่ย <laughs> เมื่อคืนนี้ แจ้งเกิดได้ในระดับหนึ่งนะ ไปไปมาๆเนี่ยผมว่าเด็กๆจากอะคาเดมี่อย่างแดนส์อย่างคอนเนอร์แบรดลีย์เจเรควอนซ่านะครับบ๊อบบี้คลาร์ก อาจจะมีส่วนสำคัญในการตัดสินอนาคตของลิเวอร์พูลมากกว่าที่ เราเคยคิด เยอร์เก้นคล็อป พูดหลังจากชนะลูตันว่านี่คือบาร์เซโลนาเกมของนักเตะชุดนี้ นะ สถานการณ์คล้ายๆกับตอนลิเวอร์พูลเจอบาร์ซ่าในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศ ปี สองพันสิบเก้า รอบรองนัดที่สองนะครับ เกมนั้นหงก็เจ็บเพียบแต่ว่าฮึดถล่มบาร์ซ่า สี่ศูนย์ แซงชนะรวมสองนัดสี่ประตูต่อสามแล้วก็เข้าไปเป็นแชมป์ในปีนั้นท่านผู้ชมคงจำได้อยู่นะครับคล็อปใช้เกมชนะบาร์ซ่าเนี่ยมากระตุ้นลูกทีมหลายนัดเลยนะครับ เอามุกมาใช้บ่อย จนคล็อปเองก็บอกเฮ้ยเบื่อแล้วว่ะ นะบอกเบื่อแล้วเล่นมุกนี้จะไม่ทำอีกแล้วนะครับ แต่สุดท้ายเมื่อคืนนี้ผิดคำสัญญา <laughs> เอามุกบาร์ซ่ากลับมากระตุ้นนักเตะ แล้วมันก็ได้ผล <laughs> ได้ผลนะครับคล็อปบอกอ่ะ ไอ้สองเกมเนี่ยมันคล้ายกันมาก <laughs> เกมเจอบาร์ซ่ากับเจอลูตันเมื่อคืนเนี่ยมันคล้ายกันมากไม่ได้คล้ายในส่วนของคู่แข่งนะ แต่มันคล้ายในส่วนของ สถานการณ์ตัวเจ็บนะครับ นะไอตอนเจอบาร์ซ่าปีนั้นก็ตัวเจ็บบานเลยนะครับ คล็อปเนี่ยไม่อยากให้นักเตะโฟกัส ว่ามีใครหายไปบ้างนะครับใครไม่ได้ลงเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะให้สนแต่คนที่มีอยู่ นะให้สนแต่ไอ้คนที่ลงไปเล่นข้างๆพวกแกเนี่ยนะ แล้วสู้ให้ดีที่สุด ด้วยตัวที่มีอยู่เท่านั้นนะครับอยู่กับปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ นะ นี่คือปรัชญาของลิเวอร์พูลในช่วงสามเดือนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับและจะเป็นจุดที่ถูกเน้นแน่นอนในนัดชิงคาราบาวคัพกับเชลซี คืนวันอาทิตย์นี้ นะ โอเคเกมชนะลูตันจบไปแล้วนะครับ ป้ายหน้าคือเชลซี นะ คาราบาวคัพไฟนอลที่เวมบลีย์ลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยจะเป็นการสู้กันของสองทีมที่ หลังพิงฝาทั้งคู่นะ หงเจ็บเพียบเชลซีก็อ่วมพอกันนะครับขอบอก <laughs> ทั้งสองทีมอาจจะขาดตัวเจ็บรวมกันร่วมๆยี่สิบคน เชลซีนัดชิงวันอาทิตย์นี้ไม่มีกองหลังนะครับเบอร์โนบาเดชิล ริสเจมส์มาร์คคูคูเรยาครับไม่มีประตูตัวจริงโรเบิร์ตซันเชส โรมิโอลาเวียลงไม่ได้อยู่แล้วนะเตียโกซิลวาก็อาจจะฟิตไม่ทันนะครับหลังสุดมีปัญหาเจ็บอยู่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ความฟิตไม่เต็มร้อยนะครับช่วงหลังสำรองตลอดเลยนะ ส่วนลิเวอร์พูลที่ลงไม่ได้แน่นอนก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเคอร์ติสโจนส์เดียโกโชตา อาลิซง อาลีปกติถ้วยนี้ก็ไม่ลงอยู่แล้วนะ ส่วนที่ต้องลุ้นหนักก็มีตั้งแต่โมซาร่านะครับดาร์วินนูนเยสโดมินิกโซบอสไลนะครับ ผมคิดว่ากองหน้าเนี่ย โมหรือนูนเยสน่าจะลงได้อย่างน้อยคนหนึ่ง อย่างน้อยน่าจะลงคนหนึ่งนะครับส่วนกองกลางโซบอสไลน่าจะพักต่อนะครับลิเวอร์พูลไม่น่าเสี่ยงนะ แอนดี้โรเบอร์สัน อิบูโคนาเต้ พวกนี้คงออกสตาร์ตตัวจริงนะครับแบ็คขวาน่าจะเป็นโจโกเมสนะ หงแดงได้ความมั่นใจจากเกมชนะลูตันนะครับท่านผู้ชมครับทุกคนจะสู้เพื่อประเดิมแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ให้ได้นะ แต่ ต้องระวังจังหวะสวนของเชลซีให้ดี เชลซีนี่เป็นจอมสวนเลยนะ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วนะครับโดยมีตัวหลักช่วยกันทำเกมสามคนก็คือเอนโซ เฟร์นันเดส คอนเนอร์ กาลาเกอร์และโคลพาเมอร์นะ สามตัวนี้ดีสุดของเชลซีแล้วนะครับเอนโซนี่เหนือชั้นมากเลยนะครับ เป็นจอมเทคนิค แล้วฉลาดมากนะครับ ช่วงหลังนี่มีเติมเกมบุกด้วยนะครับเอนโซ เฟร์นันเดส คอนเนอร์ กาลาเกอร์เป็นตัวที่ทรงพลังมาก สอดจากแถวสองขึ้นไปยิงดีนะครับ สามนัดหลังสุดกาลาเกอร์ยิงไปสามประตูรวม เอฟ เอ คัพด้วยนะ ส่วนโคพาเมอร์นะครับ หนาวหนาวโคพาเมอร์ <laughs> ตัวนี้เนี่ยมันเป็นดาวยิงสูงสุดของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับซัดไปรวมสิบสองประตู โคเป็นตัวที่แบบเป็นเด็กที่มีความมั่นใจนะครับกล้าเล่นนะอายุแค่ยี่สิบเอ็ดแต่ความมั่นใจมันเกินวัยไปเยอะ เชลซีสวนกลับดีจริงนะครับ เคยสวนจนแมนซิตี้นี่ปั่นป่วนมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนัดชิงเนี่ย ถ้ากองหลังลิเวอร์พูลลอยสูง ต้องระวังให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับเสียวแน่นอนนะครับถ้าดันขึ้นสูงเนี่ย อย่างไรก็ตามครับเจอกันในลีกฤดูกาลนี้มาสองนัดเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านเชลซี ส่วนที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะไป สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เนี่ยเพิ่งจะเล่นไปเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมนี้เองนะครับวันนั้นเชลซีต้านไม่อยู่จริงนะ มาริซิโอโปเชตติโนกุนซือเชลซีคุมทีมเจอกับเยอร์เก้นคล็อปมาสิบสามครั้งนะครับ โปเชตติโนชนะแค่หนเดียว ก็คือตอนคุมสเปอร์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แพ้ไปเจ็ดนะครับเสมอห้านะ คือบอลสไตล์คล็อปเนี่ยจะ ดุดันกว่าบอลสไตล์พอช เท่าที่ผ่านมานะครับ ลิเวอร์พูลกับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เคยชิงกันทั้งคาราบาวคัพแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองถ้วยนะ แต่หงยิงลูกโทษชนะนะครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับนัดชิงวันอาทิตย์นี้เนี่ย ผมว่าโอกาส ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันยาก <laughs> ยากนะครับ เกมรุกทั้งสองทีมดีพอที่จะยิงประตูได้พอๆกันนะครับไม่น่า ศูนย์ศูนย์ ลิเวอร์พูลถ้าชนะเนี่ยจะเป็นแชมป์ลีกครับสมัยที่สิบ หงตอนนี้เป็นเจ้าของสถิติได้แชมป์ลีกครับสูงสุดเก้าครั้งนะครับ ส่วนเชลซีถ้าชนะจะได้แชมป์สมัยที่หก เคยได้มาห้าครั้งหลังสุดก็คือปี สองพันสิบห้า นะ อาทิตย์นี้เจอกันที่เวมบลีย์ สี่ทุ่มตรงเมืองไทยนะครับอ่ะ รอลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลหรือเชลซีนะ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ